หนึ่งครั้งก่อนหน้าอันนี้คือไปเรียนอะไรมาแล้วก็มาสอบครั้งแรกที่ไม่ผ่าน
ไปเรียนแบบภาษาอังกฤษทั่วไปเลยที่เขาเรียนในหนังสือ
อ๋ออ่า
ไม่มีหนังสือมาให้เรียน
อืม
เขาก็จะสอนแต่ในหนังสืออย่างเดียว
อืมอืมเรียนนานแค่ไหนแล้วเขาไปสอบรอบแรกตอนนั้น
ประมาณเดือนสองเดือนได้ค่ะ
เรียนเดือนสองเดือนอ๋อที่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ส่งไปเรียนก็คือตรงนี้แหละใช่ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
อืมแล้วก็ให้พูดกับเขาแบบว่าเขาถามในหนังสือมันจะมีคำตอบให้อะไรเงี้ยแต่เขาจะพูดเร็วมาก
อ๋อ อ๋อแล้วมันตรงกับ A1 มันก็มันก็เป็นคำถามคำตอบมันก็ไม่ตรงเลยเหรอ
มันยาก
อ่ามันคนละวัตถุประสงค์กันมันคือเป็นคำถามคำตอบใช้ภาษาระดับภาษาแบบไม่เหมือนกับมันไม่ตรงตรงกับ
ใช่ ใช่
A1 ไม่ตรงกันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
มันเหมือนมันเลยไปไกลแล้ว
เออมันอะไรก็ไม่รู้เนื้อหาอย่างนี้ใช่ป่ะอ่าก็คืออันนั้นคือไปเรียนเอง
ใช่
แต่ว่าอาจจะไม่ไม่ไม่ตรงกับสิ่งที่ต้องใช้สอบ A1 ใช่ไหมก็เลยไม่ผ่านถึงข้อนั้นจริงๆ
ใช่
จริงๆถ้าเรียนตอนนู้นนะก็คงผ่านไปแล้วป่ะเพราะว่าคำถามมันก็คงแบบไม่ยากป่ะเนี่ยจริงๆมันก็เหมือนกับดวงนะเวลาเราไปเจอปุ๊บเราเจอเราเจอคำถามง่ายแต่ดันเราเตรียมมาไม่ดีหรือเราไม่ได้เรียนมาเขาอุตส่าห์ดวงส่ง่มาแล้วนะว่าให้เจอคำถามง่ายหรือเจอ
ใช ใช่แต่หนูขวามันไม่ได้
teacher ง่าย เออแล้วแบบก็ไม่ได้เตรียมมาไงก็เลยไม่ได้ไงเออแต่แบบ
ใช่
อ่ะไม่เป็นไรไงครั้งนี้เตรียมมาจะเจอยากแค่ไหนก็ยังผ่านไงนี่ <laughs> สุดยอดอืมพอใช้ได้อ่ะดีจังเลย